สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ของสวยๆอีกแล้วครับ มาแล้วนะครับผมเขาต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของ Super Exciter นะครับผม Frontier นะครับคันนี้เป็น4x2ตัวเตี้ยนะครับทำความสูง 2 นิ้วครึ่งครับ ยางที่ได้เป็นยาง 265/75 R16 นะครับนี่เต็มซุ้มเลยใหญ่หน่อยนึงนะครับซุปเปอร์ทำความสูงด้วย2 นิ้วครึ่งนะครับปีกนกปรับองศาที่ติดตั้งให้นะครับ มุม camber ตั้งศูนย์ลงสวยๆนะครับ ดูฝั่งขวาบ้างนะครับน้องว่านเธอมาทางนี้หน่อย โอเคนะครับสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะ ดูท้องดูใต้ด้านล่างก็สูงๆลอยๆนะครับ หลักๆก็คือ ปีกนกปรับองศานะครับที่เราคิดค้นแล้วก็สร้างสรรค์ให้กับ Frontier ครับเพื่อนๆนี่ตั้งศูนย์ง่ายการขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ นะฮะ นะครับ สวยงามลงตัว นะครับข้างหลังมีตรงเตงยาวนะครับนะไม่มีมาขอบคุณครับหน่อยเร็ว